คือใยรักถักร้อยด้วยชีวิต สร้างอีกหนึ่งชีวิตจนเติบใหญ่ ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจ ลูกทดแทนคุณแม่ให้สู่แผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าช่อง YouTube แม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ ขอน้อมนำเอาคำขวัญนนะคะของสมเด็จพระพันปีหลวง โปรดเกล้าพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดนะคะ ขอบคุณเพจข่าวด่วน ข้อมูลเพจข่าวด่วนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะ มาชมแนวทางกับช่องแม่มอลันลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ มาเริ่มดูแนวทางแรกกันเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางแรกของคลิปนี้นะคะ แม่มอนก็มีแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ แม่น้ำหนึ่งงวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยฟันสี่นะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ก็มาจริงเนาะค่ะ มาบนมาล่างเลยนะคะสำหรับสี่เนาะค่ะ ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกนะคะสำหรับงวดใหม่นี้ศรัทธาพารวย แม่น้ำหนึ่งบอกว่ารัฐบาลไทย สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ฟันที่เลขห้านะคะ เราก็มารอลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นห้าอะไรนะคะ ว่างวดนี้ห้าจะมาหรือเปล่านะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางนะคะของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด ปนนะคะ เด่นที่ห้าและหกเนาะค่ะ ศูนย์ห้า สองห้า สามห้า หกห้า หกสอง หกสาม หกแปด หกเก้า ชุดสามตัว สามหกห้า ห้าหกห้า เก้าหกห้า นะคะ ล่างเด่นที่เก้าและห้าค่ะ หนึ่งเก้า สี่เก้า หกเก้า แปดเก้า สองห้า สามห้า สี่ห้า และเจ็ดห้า นะคะ ก็ยังคงมีห้าบนห้าล่างนะคะท่านผู้ชม ส่วนแนวทางชุดนี้เป็นแนวทางเลขปลดหนี้ของแอททะเลใจนะคะ ก็นำมาเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่ง เป็นเลขรักเลขชอบนะคะ หนึ่งหกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ให้ตัวกันมาด้วยนะคะ ให้กันที่ ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ หกหนึ่ง อาจจะมาหรืออาจจะเพิ่มหนี้ก็ไม่รู้นะคะ มารอลุ้นกันนะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขสาวไทยนะของแอดแทนไทยเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาแอดแทนไทยหลุดนะคะ ส่วนงวดก่อนหน้าโน้นก็สองหนึ่งตรงๆเนาะค่ะ งวดใหม่นะคะ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด สาวไทยแอดแทนไทยบอกว่า สี่หนึ่งห้า นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งสี่ และหนึ่งหกเนาะค่ะ สังเกตเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้สี่ห้าเนาะค่ะ ถ้ารักถ้าชอบก็สามารถที่จะนำมาตัดซื้อได้เหมือนกันนะคะสำหรับ สี่ห้า แต่แอดแทนไทยมี หนึ่งหก มาแทนเนาะค่ะ มารอลุ้นกันนะคะ ต่อด้วยแนวทางของป้าภูมินะคะ ป้าภูมิบอกว่าแนวทางวันที่ สิบหก เดือนแปด หกเจ็ด ชุดสามตัว เก้าห้าแปด เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าหก เก้าสามห้า นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าหก สามห้า เก้าแปดห้า เก้าสามห้า น่าจะเป็นชุดเน้นนะคะท่านผู้ชม ห้าแปดแปดห้า สามห้าห้าสาม ก็คงจะเน้นชุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ก็คงนะคะ ป้าภูมิบอกว่าเน้น ห้าแปดแปดห้า สามห้าห้าสาม เนาะค่ะ ต่อด้วยแนวทางของเสือตัวที่สิบสองนะคะ แอดแพะเนาะค่ะ แพะ เลขนำโชคนะคะท่านผู้ชม รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะคะ ให้เข้า สี่หนึ่ง ตรงๆเนาะค่ะ งวดก่อนหน้าโน้น งวดก่อนหน้าโน้นจะไม่ได้เนาะค่ะ แต่ก็เข้าไวเดินดีนะคะ สำหรับแนวทางของแอด แพะเสือตัวที่สิบสองนะคะ งวดใหม่ สิบหก เดือนแปดนะคะ ให้มาแล้วเด่นที่เลขห้านะคะท่านผู้ชม ห้าสี่ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ห้าสี่ สาวไทยไม่ได้ให้นะคะ อาจจะบอกว่าเลขดังแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หลายท่านหลายอาจารย์ให้มานะคะสำหรับ ห้าสี่ ชุดสามตัวมี หนึ่งห้าสี่ สองห้าสี่ เก้าห้าสี่ ศูนย์สี่ห้า สามสี่ห้า นะคะ ลาก ห้าสี่ เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง ชุดสองตัวมี หกห้า สองหก ศูนย์สี่ หกสี่ และ ห้าห้า นะคะ หกห้า สองหก ศูนย์สี่ หกสี่ และ ห้าห้า นะคะ และมาต่อกันที่แนวทางนะคะ ชุดเต็มชุดสามตัวของแอด มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดสามตัวงวดที่ผ่านมาแม่มอนไม่เห็นนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาเลขแอดมาตัวค่าหลุดนะคะ หลุดทั้งเลขออกกำลังกายเนาะค่ะพี่น้อง มาดูกันนะคะสำหรับชุดเต็ม เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกสาม เจ็ดหกแปด สามแปดหก หกสามสาม สี่หกศูนย์ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าเก้า สี่เก้าหก และสองเจ็ดหกนะคะ ล่างค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด และห้าเก้านะคะ ต่อด้วยแนวทางนะคะ เลขไอ้ไข่ให้โชคนะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ห้าหกเจ็ดนะคะ หกห้าหกเจ็ด เจ็ดห้านะคะ หกห้าหกเจ็ด เจ็ดห้านะคะ ห้าหกเจ็ดนะคะ ชุดสองตัวนะคะ หกศูนย์ หกสอง หกแปด หกศูนย์ หกสอง หกแปดนะคะ เป็นแนวทางเลขท้ายสองตัวนะคะ เป็นเลขล่างนั่นเองเนาะค่ะพี่น้อง ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางเลขของแอดปากกาสองสีนะคะ งวดที่ผ่านมาแม่มอนพลาดนะคะ ไม่เห็นนะคะสำหรับข้อมูลนี้ แม่มอนเห็นแต่ชุดบนเนาะค่ะ ชุดบนนำมาให้ดูแต่ไม่เข้านะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะรอล่างเลย แปดศูนย์ เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง แปดศูนย์ นะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมฝากไว้ประมาณเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะท่านผู้ชม